บุรพารัสมิง พระพุทธคุณัง บุรพารัสมิง พระธัมเมตัง บุรพารัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อาคเนรัสมิง พระพุทธคุณัง อาคเนรัสมิง พระธัมเมตัง อาคเนรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรัสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรัสมิง พระธัมเมตัง ทักษิณรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรัสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรัสมิง พระธัมเมตัง หรดีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรัสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรัสมิง พระธัมเมตัง ปัจจิมรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ พายัพรัสมิง พระพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พระธัมเมตัง พายัพรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธัมเมตัง อุดรรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อีสานรัสมิง พระพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พระธัมเมตัง อีสานรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อากาศรัสมิง พระพุทธคุณัง อากาศรัสมิง พระธัมเมตัง อากาศรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปฐวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิง พระธัมเมตัง ปฐวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชเย สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ